สวัสดีครับ สวัสดีแฟนข่าวฟุตบอลทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับวันที่ 15 เดือน 9 2566 นะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตข่าวเช้ากันนะครับ วันนี้มีข่าวแมนยูลิเวอร์พูลเชลซีอาร์เซนอลนะครับ แล้วก็ทางด้านของอนาคตของเกป้าด้วยนะจะเป็นอย่างไรก่อนอื่นครับ ขอขอบคุณเว็บไซต์TH Sport ด้วยนะครับ ที่มาให้ข่าวสารเราวันนี้ในการ พูดคุยกับคนดูนะครับ โอเค มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยนะครับ ผีนะครับแถลงให้ซานโชแยกซ้อมจากทีมต่อไปนะครับโอ้โหถือว่าเป็นข่าว ล่าสุดเลยนะครับวันนี้นะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับประกาศเจดอนซานโชปีกอังกฤษจะต้องแยกซ้อมจากทีมชุดใหญ่อย่างไม่มีกำหนดหลังปีนเกลียวผู้จัดการทีม ขณะที่สื่อในอังกฤษนะครับรายงานว่าทั้งสองไม่สามารถประสานรอยร้าวกันได้ และคาดว่าอดีตดาวเตะทีมดอร์ทมุนด์จะไม่ได้ลงเล่นในเกมไบรตันอีก แม้ว่าตำแหน่งริมเส้นจะไม่มีแอนโทนีปีกทีมชาติบราซิลที่ถูกพักงาน หลังถูกแจ้งความจากแฟนเก่าว่าทำร้ายร่างกายนะครับ ล่าสุดนะครับแถลงการของสโมสรแมนยูไนเต็ดระบุถึงดาวเตะค่าตัววัย 73 ล้านปอนด์ที่ย้ายมาร่วมทีมเมื่อปี 2021 ว่า เจดอนซานโชจะต้องซ้อมเดี่ยวแยกออกจากทีมชุดใหญ่ต่อไป ซึ่งมันเป็นมาตรการทางด้านวินัย ดีเลนติงนะครับสื่อดังรายงานข่าวเสริมว่าซานโชซึ่งเหลือสัญญากับสโมสรจนถึงปี 2026 จะต้องซ้อมเดี่ยวต่อไประยะหนึ่งแต่ไม่ได้ระบุว่าจะสิ้นสุดลงเมื่อไหร่ก็คงสิ้นสุดตอนที่อะไรๆมันจะดีขึ้นแล้วอะไรๆที่มันจะลงตัวกับผู้จัดการทีมแล้วอะไรที่มันจะคลี่คลายลงแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของซานโชนะครับโอ้โหก็น่าจะโอ้โหซ้อมเดี่ยวกันต่อไปนะครับสำหรับซานโชก็คงไม่ได้ลงแล้วแหละ เท่าที่ผมคาดการณ์ในคลิปที่แล้วนะครับที่บอกว่าเกมที่เจอกับไบรตันถ้าได้ลงเป็นตัวสำรองหรือว่ามีชื่อเนี่ยก็อาจจะมีโอกาสได้ลงแต่ว่าถ้าไม่มีก็ถือว่าขัดแย้งกันนะครับก็ประมาณนั้นนะครับผมว่าไม่ได้ลงแล้วแหละ 100% นะครับสำหรับเจดอนซานโชนะ โอ้โหถือว่านั่งสารพี่แกเหมือนกันนะแต่ก็ไม่รู้นะครับว่าไปคุยกันยังไงนะยังคุยกันแบบ ไม่ได้สักทีนะครับสำหรับซานโชกับเทนฮากนะครับ โอเคนะครับมาต่อที่ข่าวเรือใบกันบ้างนะครับประกาศวอลเกอร์ต่อสัญญาถึง 2026 นะครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ประกาศทางการคายวอลเกอร์กองหลังจอมเก่านะครับต่อสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรออกไปจนถึงปี 2026 เป็นที่เรียบร้อย คายวอลเกอร์นะครับตกเป็นข่าวย้ายทีมอย่างหนักในซัมเมอร์ที่ผ่านมาโดยมีบาเยิร์นยักษ์ใหญ่แห่งบุนเดสลีกาต้องการตัว แต่สุดท้ายนะครับการตัดสินใจปักหลักในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมต่อไป ก็ถือว่าเป็นผลดีนะแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับได้ยื่นข้อเสนอสัญญาฉบับใหม่ให้แนวรับวัย 33 ปีพิจารณา ก่อนที่เจ้าตัวนะครับจะตอบตกลงและได้ลงนามสัญญาอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อย กองหลังทีมชาติอังกฤษนะครับเปิดใจหลังฝากอนาคตกับเรือใบระยะยาวว่า เราไม่มีข้อแก้ตัวที่ซิตี้แห่งนี้ ทุกอย่างที่เรามีไม่ว่าจะเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกพ่อครัวผู้ดูแลชุดแข่งนักโภชนาการทุกอย่างอยู่ในระดับท็อปทั้งสิ้น มันทำให้เราไม่มีข้อแก้ตัวในการลงสนามและทำผลงานให้ดีที่สุดออกมา ไม่มีข้อแก้ตัวเลย สำหรับคายวอลเกอร์นะครับย้ายจากสเปอร์นะมาเล่นให้แมนซิตี้ในปี 2027 นะครับลงสนามตอนนี้นะครับไปทั้งหมด 260 นัดทุกรายการได้แชมป์รวมกับทีมประมาณ 15 รายการเลยนะถือว่าโอ้โห บ้าคลั่งมากๆนะครับสำหรับวอลเกอร์นะเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับการต่อสัญญานะครับหลังจากที่มีข่าวลืออย่างหนักนะครับเพราะว่าเจ้าตัวก็ ผมมองว่าไม่อยากไปอยู่แล้วแหละเพราะว่าตอนนี้ยุคนี้ยุคของเป๊ปอะคือมันลุ้นความสำเร็จอยู่แล้วนะครับเจ้าตัวก็คงอยากได้ ความสำเร็จกับทีมต่อไปนะครับ มาที่ข่าวเชลซีกันบ้างนะครับมาดริดนะกำลังพิจารณาเซ็นถาวรเกป้านะครับ เกป้าอลิซาบาลาก้านะครับนายทวารวัย 28 ปีมีโอกาสเซ็นสัญญาถาวรกับเรอัลมาดริด แต่ทีมชุดขาวจะจ่ายเงินไม่เกิน 18 ล้านยูโรนะครับ เรอัลมาดริดนะครับกำลังพิจารณาถึงการเซ็นสัญญาถาวรกับเกป้าอาริซาบาลาก้านายทวารวัย 28 ปีที่ย้ายมาจากเชลซี ด้วยสัญญายืมตัว 1 ปีหลังอาการบาดเจ็บของตีโบกูตัว ตามรายงานจากเดียริโอสปอร์ตนะครับ การบาดเจ็บกระทันหันของกูตัวบังคับให้เรอัลมาดริดต้องเซ็นสัญญาฉุกเฉินในตำแหน่งผู้รักษาประตูจนกระทั่งลงเอยกับเกป้า ที่ปฏิเสธการย้ายไปบาเยิร์นมิวนิกเพื่อมาร่วมทัพโลสบาลังโกสด้วยสัญญายืมตัว 1 ปีโดยที่ไม่มีออปชั่นเซ็นถาวรก่อนนายทวารวัย 28 ปีจะปรับตัวเข้ากับสโมสรได้เป็นอย่างดีและลงเฝ้าเสาไปแล้ว 2 เกม ตามรายงานนะครับยังระบุอีกนะครับว่าเรอัลมาดริดนะครับกำลังพิจารณาว่าพวกเขาจะเซ็นสัญญาถาวรกับเกป้า โดยเชลซีนะครับตั้งราคาขายนายทวารชาวสเปนไว้ 25 ล้านยูโร ทว่านะครับทีมชุดขาวพร้อมจ่ายเงินไม่เกิน18ล้านยูโรขึ้นอยู่กับทีมสิงโตน้ำเงินครามนะครับว่าจะตอบรับหรือไม่เท่านั้น ส่วนนายทวารวัย28ปีเปิดปากกว้างสำหรับการปักหลักในมาดริดแบบถาวรเช่นกันนะครับ เกป้านะครับกล่าวไว้แบบนี้นะครับผมเพิ่งมาถึงผมอยู่ที่นี่ได้ราวๆ2สัปดาห์ ผมยินดีที่จะอยู่ต่อมีหลายอย่างที่ถูกต้องและมีเวลาเหลืออีกมาก แต่ผมเต็มใจที่จะต่อสู้และปรับปรุงอยู่เสมอ เกป้านะครับสามารถรับบท backup หรือสลับกันลงเล่นกับกูตัวในฤดูกาลหน้าได้หลังอันเดลูนินเตรียมย้ายออกจากถิ่นซานติอาโกเบนาเบลหลังสิ้นสุดสัญญากับสโมสรในช่วงซัมเมอร์ปี 2024 เดี๋ยวครับผมมองว่า ถึงสมมุติว่าเรอัลมาดริดอ่ะไม่เอานะครับ เกป้ากลับมาผมมองว่ามันก็ต้องมีทีมจากสเปนอ่ะอยากเซ็นอยู่ดีผมมองว่าเกป้าไม่น่าจะอยู่กับเชลซีต่อไปนะครับสำหรับฤดูกาลหน้าและ ฤดูกาลหน้านะครับขออภัยนะ แล้วก็ จากบทความที่ว่าอาจจะเป็น backup สลับกันลงเนี่ยผมมองว่าถ้ากูตัวกลับลงมาเกป้าน่าจะได้เป็นตัวสำรองยาวๆนะครับน่าจะได้เล่นแค่บอลถ้วยนะเพราะว่าโอ้โหกูตัวนี่เป็นตัวหลักของ มาดริดอยู่แล้วนะครับถ้ามาเกป้าก็น่าจะสำรองนะครับ โอเคนะครับมาที่ข่าวใหญ่อีกหนึ่งข่าวนะครับต่อจากเมื่อวานเลยนะหงนะครับพร้อมจ่าย150ล้านปอนด์กระชากควาล่านะครับ ลิเวอร์พูลพร้อมทุ่มเงินมหาศาล150ล้านปอนด์เพื่อดึงตัวควิชาควารัตเคเลียร่วมทีมในเดือนมกราคม ก่อนหน้านี้นะครับเดลิเมลรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพิจารณาควาร่าในฐานะแนวรุกรายใหม่เพราะอนาคตของอันโตนี่กับเจดอนซานโช อยู่บนไม่แน่นอนนะครับโอ้โห ล่าสุดนะครับมีรายงานเพิ่มเติมเมื่อช่วงดึกวันพฤหัสที่ผ่านมานะครับโดยระบุว่า หงแดงนะครับเดินหน้าเจรจากับนาโปลีถึงโอกาสดึงแนวรุกชาวจอร์เจียวัย 22 ปีไปเล่น ในแอนฟิลด์นะครับเดือนมกราคมหรือตลาดซื้อขายรอบต่อไปในช่วงหน้าหนาว ในรายงานยังเผยอีกนะครับว่าลิเวอร์พูลนะพร้อมทุ่มกว่า150ล้านปอนด์เลยนะเพื่อแลกกับ ควารัตเคเลียกระนั้นนะครับ ไม่ได้ระบุว่าแนวรุกจอร์เจียจะถูกนำไปแทนที่โมฮัมเหม็ดซาลาห์หรือไม่ ที่มีข่าวจะถูกสโมสรในซาอุล่าตัวอีกรอบในอนาคต กรณีดังกล่าวนะครับเป็นการขยับตัวของทีมงานหงแดงที่ต้องการมองหาแนวรุกรายใหม่เพื่อใช้งานในระยะยาว และชื่อของควาล่ากำลังมาแรงในตอนนี้ ควารัสเคเลียนะครับมีสัญญาไปจนถึงกลางปี 2027 โดยหลายฝ่ายเชื่อว่านาโปลีนะครับจะไม่ยอมเจรจาหากได้ราคาต่ำกว่า100ล้านปอนด์โอ้โหมหาศาลจริงๆนะกระนั้นนะครับลิเวอร์พูลนะยอมจ่ายในจำนวนตามที่รายงานระบุอาจมีแนวโน้มทำให้อัสซูล่ายอมเจรจาด้วยนะครับก็โอ้โหมาดูกันนะว่าศึกแย่งชิงปีกคนนี้นะครับระหว่างแมนยูกับลิเวอร์พูลนะครับจะเป็นอย่างไรนะครับส่วนตัวผมมองว่า ถ้า มันอยู่ที่เงินด้วยอ่ะถ้าทีมไหนให้เงิน มากที่สุด ทีมนั้นก็จะได้เปรียบมากกว่าหรือไม่ถ้าทีมไหนให้เงินเท่ากันนะครับแต่มันก็ต้องดูที่นักเตะด้วยว่านักเตะอยากไปลิเวอร์พูลหรือว่าแมนยูมากกว่ากันนะครับประมาณนี้นะก็รอดูนะว่าตลาดหน้าหนาวจะเป็นอย่างไรนะครับ มาต่อกันที่ข่าวลิเวอร์พูลเช่นกันนะครับหงนะครับไม่ปล่อยเตียโก้ไปลีกตุรกีวันสุดท้ายแล้วนะ ฟุตบอลอินไซเดอร์นะครับรายงานว่าลิเวอร์พูลตอนนี้นะ จะไม่ปล่อยเตียโก้คันทาร่ามิดฟิลด์ของทีมให้กับแทรบซอนสปอร์ ในวันสุดท้ายของลีกตลาดตุรกีในวันศุกร์นี้ ในรายของเตียโก้นะครับมีรายงานว่าได้รับความสนใจจากหลายสโมสรในต่างแดนโดยเฉพาะจากลีกซาอุดิอาระเบียแต่เจ้าตัวก็ได้ตอบปฏิเสธไปนะครับ จากรายงานก่อนหน้านี้นะครับเผยว่าแทรบซอนสปอร์ครับเดินหน้าเต็มที่หวังจะดึงเตียโก้มาร่วมทีมให้ได้ แต่ฝั่งฟุตบอลอินไซเดอร์นะครับก็ยังเผยว่าลิเวอร์พูลนะ พร้อมที่จะเก็บแข้งวัย 32 ปีไว้กับทีม ปัจจุบันนะครับเตียโก้อยู่ในช่วงฟื้นฟูร่างกายจากอาการบาดเจ็บที่สะโพกทำให้ตอนนี้นะไม่ได้ลงเล่นมาตั้งแต่เดือนเมษายนแล้วโดยปัจจุบันครับเจ้าตัวเหลือสัญญากับสโมสรจนถึงซัมเมอร์หน้าเท่านั้น นับตั้งแต่มาร่วมทีมเมื่อปี 2020 นะครับเตียโก้ลงสนามให้ลิเวอร์พูลไป 97 เกมทำได้ 3 ประตูกับ 6 แอสซิสต์นะครับก็ไม่น่าจะไปแล้วนะไม่รู้เหมือนกันนะว่าใครจะแม่นนะครับก็มาดูกันนะว่า เส้นตายวันนี้ก็คือตลาดของลีกตุรกีจะปิดนะครับก็มาดูกันนะว่าอนาคตของเตียโก้คันทาร่าจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมมารายงานให้ตอนเย็นก็ได้นะครับ มาปิดท้ายกันที่ข่าวปืนกันบ้างนะครับหวังปาเต้พร้อมเต็มสูบในเดือนหน้านะครับ The Evening Standard นะครับรายงานว่าอาร์เซนอลนะครับหวังว่าโทมัสปาเต้แข้งตัวเก่งจะพร้อมกลับมาช่วยทีมได้อย่างเต็มที่ในเดือนหน้า สตาร์ทีมชาติกาน่านะครับได้รับบาดเจ็บที่ขาหนีบในระหว่างการซ้อมซึ่งทำให้เจ้าตัวพลาดเกมที่ทีมเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 3-1 และหลุดจากทีมชาติซึ่งจากการประเมินแล้วจะต้องพักรักษาตัวอย่างน้อย 6 สัปดาห์ แม้ว่าจะเริ่มต้นกระบวนการฟื้นฟูร่างกายแล้วแต่โทมัสปาเตนะครับจะพลาดเกมที่เหลือในเดือนนี้ที่จะเจอกับเอเวอร์ตันสเปอร์และบอร์นมัธในพรีเมียร์ลีกรวมถึงเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับที่พบกับ PSV และเกมคาราบาวคัพที่เจอกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับ จากรายงานของสื่อแดนผู้ดีนะครับเผยว่าปืนใหญ่ไม่ต้องการเร่งให้ปาเตกลับมาลงสนาม หากเจ้าตัวยังไม่พร้อมเต็มที่แต่ก็หวังว่านักเตะจะช่วยทีมได้อีกครั้งในเดือนหน้าแบบไม่มีอะไรที่ต้องกังวลอีก ปาเต้นะครับออกสตาร์ตตัวจริงใน3เกมแรกในพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ โดยถูกมิเกล อาร์เตต้าจับไปยืนในตำแหน่งแบ็คขวาและก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับก็น่าจะ กลับมาฟื้นฟูร่างกายแล้วครับน่าจะกลับมาเดือนหน้านะสำหรับโทมัสปาเต้นะครับ โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับข่าวเช้านะครับใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับสำหรับวันนี้คันปากฟุตบอลขอลาไปก่อนนะครับฝากกดติดตามผมให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจอันเล็กๆน้อยๆนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย